สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจันจิรา ละครศรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1เลขที่13ค่ะ จากคำถามที่1นะคะ คุณคิดเห็นอย่างไรกับรักร่วมเพศนะคะ คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยค่ะ เพศไหนก็สามารถรักกันได้ค่ะ จากคำถามที่2นะคะ การรักร่วมเพศผิดหรือไม่นะคะ คิดว่าไม่ผิดเลยค่ะ จากคำถามที่3นะคะ คุณมีความรู้สึกอย่างไรถ้าเราเห็นเพศตรงข้ามอยู่ด้วยกัน2ต่อ2นะคะ สำหรับฉันนะคะ คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนางสาวพิรการ ปรมาส ชั้นม.4/1 การรักร่วมเพศผิดหรือไม่ ไม่ผิดค่ะ ถ้าเราเป็นคนดี ทำดีต่อสังคม ก็ไม่ผิดค่ะ ถึงจะเป็นเพศตรงข้ามกันก็ไม่ผิดค่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องปกติ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณชาลี ติสุธรรมา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2เลขที่17 คำถามถามว่าคุณคิดยังไงกับรักร่วมเพศ คิดว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าความรักเกิดได้ทุกเพศทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปนัดดา ปราบมาลัย เลขที่27 ชั้นม.5/7 นะคะ คำถามคุณคิดอย่างไรกับรักร่วมเพศ มันก็ขึ้นอยู่กับแง่มุมมองของแต่ละคน สำหรับเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัตตาพรสังทองนะคะ อยู่ชั้นม.4/3 วันนี้จะมาตอบคำถามของเพื่อนค่ะ คำถามของเพื่อนนะคะก็คือ คุณมีความรู้สึกอย่างไรเมื่อเพศเดียวกันอยู่ด้วยกัน2ต่อ2ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรนะคะ ก็รู้สึกธรรมดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริญญา สาลีพันดอน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2 กับคำถามที่ว่าคุณคิดว่าการรักร่วมเพศผิดหรือไม่ สำหรับเราเราคิดว่าไม่ผิด เพราะคนเรามีรสนิยมทางเพศที่ไม่เหมือนกัน บางคนชอบอย่างหนึ่ง บางคนไม่ชอบอย่างหนึ่ง แต่พวกเขาก็ยังกล้าที่จะแสดงออกในสังคมเดียวกันเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศินิภาอุดมชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาตอบคำถามที่ว่ามีความคิดเห็นยังไงกับรักร่วมเพศนะคะ เนื่องจากในสังคมไทยส่วนใหญ่นะคะ มักจะปลูกฝังนะคะ ว่าผู้หญิงกับผู้ชายจะต้องคู่กันนะคะ แต่ส่วนตัวดิฉันเองค่ะรู้สึกว่า ผู้หญิงกับผู้ชายไม่จำเป็นต้องคู่กันเสมอไปค่ะ แล้วก็การที่มีรักร่วมเพศไม่ใช่เรื่องที่ผิดค่ะ เพราะว่าการที่เราจะ ชอบใครสักคนหรือรู้สึกประทับใจใครสักคน เราไม่จำเป็นที่จะต้องมองเรื่องเพศอย่างเดียวอะค่ะ แล้วก็การที่เรามีรักร่วมเพศอาจจะทำให้เราเจอคนที่เขาเข้าใจเรามากกว่าการที่เรา ชอบเพศตรงข้ามหรือประทับใจในเพศตรงข้ามก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลิพิภาสิริเกตชั้นม.4/5 เลขที่34 นะคะ คำถามคือคุณเห็นอย่างไรถ้าเห็นเพศเดียวกันอยู่ด้วยกัน2ต่อ2รู้สึกปกติค่ะ รู้สึกจิ้นๆเขินๆดีกว่าต่างเพศมากกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวคณิษฐานุราชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1สำหรับคำถามนะคะ คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรักร่วมเพศ คิดว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ ข้อ2การรักร่วมเพศผิดหรือไม่ ไม่ผิดค่ะ ข้อ3คุณมีความรู้สึกอย่างไร ถ้าเราเห็นเพศตรงข้ามกันอยู่ด้วยกัน2ต่อ2รู้สึกว่า ไม่รู้สึกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยนุช ศรีแก้ว เลขที่19 ม.4/2 ค่ะ กับคำถามที่ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับรักร่วมเพศ สำหรับเรามันเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าโลกมันเปิดกว้างขึ้นมากแล้ว ทุกเพศเท่าเทียมกันหมดแล้วค่ะ